เรามาแกงเลียงกะทิกันนะจ้า แกงเลียงกะทิผักเหลียงใส่กุ้งสด นี่เครื่องสาก็ตำนะ มีหัวหอมกะปิน้ำตาลเกลือเนาะ แกงพวกนี้เน้นเกลือจ้ะ ไม่เราจะไม่จะเราจะไม่ใส่เครื่องปรุงรสไอ้พวกซอสปรุงรสน้ำปรุงน้ำปลาไม่ใส่จ้ะ จะเน้นเกลือจ้ะ แกงเลียงนี่จะเน้นเกลือนะจ้า ไปดูกันเลยค่ะ เรามาแกงกัน มาแกงกันเลยจ้ะ จะได้ยินเสียงหม้อเดือด เพราะสาตั้งกล้องใกล้กับหม้อข้าว หม้อข้าวก็กำลังเดือดเลยจ้ะ กลับมาจากตลาดหิวๆ เอามาแกงเลียงกะทิผักเหลียงใส่กุ้งสดกันดีกว่านะคะทุกคน ใส่ทั้งเปลือกนี้เลยจ้ะ ไม่ต้องปอกออกนะคะทุกคน ไม่ต้องปอกจ้า ผักเหลียงเราก็ล้างไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ผักเหลียงเลย และใส่กะทิเลย พอว่ากะทิเดือดผักเหลียงก็สุกพอดีเลย สาจะทำไม่เหมือนเพื่อนเด้อ เพราะเราทำกินแค่มื้อเดียว เราไม่ได้ไว้ค้างคืน เราทำกะทิสดกะทิสดเลยจ้ะ ขอน้ำหน่อย นี่คือหางกะทิ น้ำล้างกล่องนี่คือหางกะทินะคะทุกคน แก๊สเลยจ้า ห้านาทีได้กิน แป๊บเดียว ก็ได้ น้ำกะทิไม่ต้องเยอะ นี่เครื่องของเขานะ น้ำตาล น้ำปลา เกลือ น้ำเออ น้ำตาลกะปิเกลือ ชูรสนิดหน่อย แกงเลียงพวกนี้จะไม่ใส่พวกซอสทุกชนิดจะไม่ใส่เด้อ กะปิกะปิเป็นหลักเนาะแกงเลียงกะทิ ผักเหลียง รอเดือด ข้าวก็หอมมากหุงข้าวไว้หอมมาก น้ำกะทิเราไม่ต้องใส่เยอะใส่เยอะไปเราก็ไม่กิน เรากินแต่เนื้อเนื้อ หอมอ่ะ เดี๋ยวให้เดือดและใส่กุ้งจ้ะ รอเดือดก่อนนะคะ ชิมรสชาติก่อน อืม เข้ม รสจัดเกินไปเนี่ยต้องให้รสอ่อนๆอร่อย ใส่กุ้งเลยค่ะ สาหนักมือใส่เกลือเยอะไปหน่อย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเค็มปีเค็มกินได้แต่สาเป็นคนกินจืดไง ถ้าเค็มสักหน่อยสาก็รู้สึกว่ามันเค็ม กุ้งใส่ทั้งตัวเลยจ้ะไม่ต้องปอกอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นจะมีรสชาติอร่อยนะคะ ให้เดือดก่อน ปิดฝาจักหน่อย ให้กุ้งสุกก่อนนะ กับข้าวเราไม่ต้องทำให้เหมือนใครเราทำสไตล์ตัวเองเรากินยังไงเราทำอย่างนั้นค่ะ เรากินยังไงเราทำอย่างนั้นแหละ เราไม่ได้ไปปรับ คือว่า ถนัดแบบไหนทำแบบนั้นก็แล้วกัน ทำกินนะเราไม่ได้ทำขายนะ ถ้าทำขายทำสไตล์เราลูกค้าก็ชอบนะบางทีอะสไตล์ของเราอะ ได้แล้วจ้า ใครเข้ามาช่องสาสาวใต้ฝากช่องด้วยนะคะต้มกะทิผักเหลียงใส่กุ้งสดจ้า กินกับน้ำพริกกะปิอร่อยเด้อ กินกับเจียวกะปิอร่อยเด้อ เสร็จแล้วค่ะ